สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แหวนขอเริ่มต้นข่าวแรก ด้วยผลงานละครเรื่องใหม่ของซุปตาสายฟ้าแลบอย่างหนุ่มเจมส์ จิรายุ โอ้โห ได้ยินเสียงกรี๊ดของแฟนคลับสนั่นทะลุจอมาเลยทีเดียว ล่าสุดหนุ่มเจมส์เปลี่ยน character ใหม่ ให้แฟนๆ ได้ชื่นชมกับออร่าที่เปล่งประกายคับกองถ่ายทองเนื้อเก้าเลยละค่ะ
Born to be จริง ๆ ค่ะ จากตัวจริงทั้งซนทั้งขี้เล่นไม่อยู่นิ่ง พอมาสวมจีวรใส่วิกหัวโล้นเป็นพระวันเฉลิม อภิชาตบุตรของนางลำยองในละครทองเนื้อเก้า พระเอกสุดฮอตแห่งยุคเจมส์ จิรายุ ก็นิ่งสงบสำรวมสง่างามหมดจด ขนาดผู้กำกับมือหนึ่งพี่ออฟพงษ์พัฒน์ยังเอ่ยปากชมฝีมือที่พัฒนาไปอีกขั้นของหนุ่มเจมส์แถมยังมีผู้จัดพี่แดงธัญญา และผู้เขียนบทโทรทัศน์พี่ยุ่นยิ่งยศปัญญา มาร่วมชมฉากนี้ที่วัดส้มเกลี้ยงกันเป็นพิเศษอีกด้วย โดยหนุ่มเจมส์มีคิวถ่ายทำอีก 3 วัน ก่อนจะปิดกล้องละครทองเนื้อเก้าและแฟนๆที่รอดูหลวงพี่วันก็ตั้งตาชมกันได้ตอนสุดท้ายของเรื่อง ซึ่งจะเป็นไฮไลท์ที่พี่ออฟเตรียมไว้เป็นพิเศษเลยค่ะ
โอ้จะปิดหน้าทำไมเนี่ย
ก็มาเข้าฉากเป็นวันเฉลิมครับเป็นพระวันเฉลิมวันแรกแล้วก็ ถือว่าเป็นบุญนะครับพี่เป็นบุญผมมากที่ผมได้เล่นบทนี้ครับ
จริงๆแล้วพระวันเฉลิมเป็นบทสรุปของละครโทรทัศน์เรื่องทองเนื้อเก้า ทั้งหมด สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้และเข้าใจ จากโลกละครที่พวกเราได้เฝ้าดู มาตลอดทั้งเรื่องประมวล ขมวด สรุปมาเป็นสิ่งที่พระวันเฉลิมจะพูดทั้งหมด
ก็หนักอยู่เหมือนกันครับก็ต้องพึ่งพี่ออฟนี่แหละครับที่คอย สั่งสอนตลอดครับเพราะพี่ออฟเขาจะกลั่นกรองคำดีๆออกมาเยอะมากในบทละครเรื่องนี้
เขาตั้งใจอยู่แล้วครับทำงาน
ตั้งใจครับ
ด้วยกันมาหนึ่งเรื่อง
ขอบคุณครับ
เขาก็เป็นคนตั้งใจทำงาน
แหมเห็นแล้วอยากติดกัณฑ์เทศน์ทำบุญให้พระเจมส์จริงๆ มาต่อกันที่คุณชายเล็กของพี่ชายหมออย่างหนุ่มบอมธนิน ที่ล่าสุดขอสลับคู่ควงนางสาวเพียงขวัญมิ้นท์ชลิดาเริ่มต้นละครเรื่องใหม่ จากนวนิยายที่ดังที่สุดอย่างคิวบิก ไปดูทั้งคู่เปลี่ยนลุคใหม่ให้แฟนๆได้กดไลค์กันไม่ยั้งมือกันเลยดีกว่าค่ะ